ประเทศอียิปต์เป็นประเทศที่หลายคนต้องรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน ทั้งเรื่องราวของพีระมิดท่ามกลางทะเลทราย สถาปัตยกรรมสฟิงซ์ที่ตั้งตระหง่านเป็นเอกลักษณ์ และเรื่องราวของฟาโรห์ผู้ปกครองอียิปต์ในสมัยโบราณ เรื่องราวเหล่านี้นะครับคืออียิปต์ที่คนไทยรู้จัก ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับฟาโรห์ของอียิปต์ แต่ฟาโรห์องค์นี้ไม่ใช่ฟาโรห์ที่โด่งดังในหน้าประวัติศาสตร์ แต่เป็นฟาโรห์องค์ปัจจุบันของประเทศอียิปต์ เป็นจอมเผด็จการทหารที่ก้าวขึ้นสู่อำนาจจากการรัฐประหาร ผู้ปกครองอียิปต์ด้วยความหวาดกลัว และหยิ่งทรนงว่าจะพาอียิปต์เข้าสู่ยุคใหม่ทางเศรษฐกิจได้ ฟาโรห์ทหารที่มีชื่อว่า อับดุลฟาตาเอลซีซี สำหรับคนที่ชื่อว่าอับดุลฟาตาเอลซีซีนั้น เขาเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันของอียิปต์ เป็นทหารผู้ซึ่งครองอำนาจทางการเมืองเหนือดินแดนฟาโรห์แห่งนี้ จากการทำรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลพลเรือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และหลังจากนั้นก็ปกครองประเทศอียิปต์ด้วยระบบทหารมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วในปัจจุบัน พื้นเพของอัลซีซีนั้นนะครับ เขาเป็นลูกคนที่สองในบรรดาพี่น้องทั้ง แปด คน จากครอบครัวที่ยึดถือค่านิยมแบบอิสลามเข้มข้นกลางย่านเมืองเก่าไคโร เขาเติบโตขึ้นมาในสายราชการทหาร โดยเข้ารับราชการทหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในสังกัดของทหารยานเกราะ และจากนั้นเขาก็ได้ไต่เต้าตามระบบทหารอียิปต์ในตอนนั้น จนก้าวขึ้นมาเป็นทหารหน้าใหม่ และเข้ามามีโอกาสทางการเมืองในอียิปต์ หลังเกิดแผ่นดินไหวทางการเมืองครั้งใหญ่ขึ้น จากเหตุการณ์อาหรับสปริง ซึ่งเป็นการโค่นล้มอำนาจของเผด็จการฮอสนี มูบารัก ผู้ปกครองอียิปต์มามากกว่า สามสิบ ปี และเปลี่ยนผ่านมาสู่รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งของผู้นำสายศาสนาที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัดคอซี ซึ่งอัลซีซีที่เป็นทหารหน้าใหม่ไฟแรง ได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำทางการทหาร และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลพลเรือน ก่อนที่ในเวลาต่อมา เขาจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มอำนาจเก่าและทหารเก่า และสุดท้ายก็ได้ทำการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และกลับมาเป็นผู้นำเผด็จการทหารที่พาอียิปต์ย้อนกลับไปสู่ยุคใต้เงาการปกครองของทหารอีกครั้ง และนั่นคือจุดสูงสุดของชีวิตเผด็จการทหารคนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม การขึ้นสู่อำนาจของอัลซีซีไม่ใช่เรื่องที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่เกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงที่ทำให้ฮอสนี มูบารักต้องลงจากอำนาจ อัลซีซีเองก็คงเป็นได้แค่ทหารยานเกราะธรรมดาที่อาจจะมีชื่อในฐานะดาวรุ่งในโผทหารเท่านั้น พอในยุครัฐทหารของมูบารัก อัลซีซีไม่ได้เป็นตัวหลักของระบบการปกครองเลย สำหรับฮอสนี มูบารักนะครับ คนคนนี้เป็นเผด็จการทหารแห่งรัฐทหารอียิปต์ เขานั้นปกครองประเทศอียิปต์โดยระบบทหารจากการสืบทอดอำนาจจากประธานาธิบดีคนก่อน อันวาซาดัต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งภายใต้การปกครองของมูบารักนี้ รัฐทหารของอียิปต์ได้มีการขยายตัวมากขึ้น มูบารักได้ใช้เทคโนแครตต่างๆ ในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นฉากหน้า แต่ในฉากหลังได้ส่งทหารระดับสูง คนสนิท คนในครอบครัว เข้าไปควบคุมการบริหารราชการ และรัฐวิสาหกิจต่างๆ จนสร้างความร่ำรวยและความมั่งคั่งให้กับทหาร แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างมโหฬารต่อชาวอียิปต์ พวกทหารเข้าควบคุมบอร์ดของบริษัทน้ำมัน รัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า น้ำ และการธนาคาร และในขณะเดียวกัน มูบารักก็ใช้อำนาจของตนกดขี่ประชาชนอย่างโหดร้าย ภายใต้ระบบของมูบารัก รัฐทหารเข้าควบคุมไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง มีการเซ็นเซอร์สื่อ และจัดการผู้เห็นต่างทางการเมืองอย่างโหดร้าย ผู้คนชาวอียิปต์ต้องอยู่อย่างขมขื่น กับสภาพแวดล้อมของรัฐทหารเหล่านี้มานานกว่า สามสิบ ปี โดยที่พวกเขาก็เฝ้ารอนะครับ ว่าวันที่ระบบมูบารักจะล่มสลายจะต้องมาถึง และวันนั้นก็มาถึงจริงๆครับ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข่าวใหญ่ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วทั้งโลกอาหรับ เมื่อประธานาธิบดี ซินเอลอาบิดีน เบนอาลี ผู้เป็นเผด็จการแห่งตูนิเซีย ถูกคลื่นกระแสการประท้วงจนต้องยอมลงสู่อำนาจ ที่ปกครองมานานหลายสิบปี ข่าวนี้ได้กระจายไปทั่วทั้งโลกอาหรับ และสร้างแรงบันดาลใจในการโค่นล้มรัฐบาลอำนาจนิยมลงได้ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆในไคโร ได้ออกมาประท้วงต่อต้านรัฐบาลของมูบารัก กระแสความไม่พอใจในรัฐบาลแผ่ขยายออกไปทั่วเมือง และทั่วประเทศ ในเวลาไม่นานนะครับ การชุมนุมได้มีการกระจายตัวทั่วเมืองใหญ่และเมืองสำคัญของอียิปต์ ไม่ว่าจะเป็นไคโรและอเล็กซานเดรีย กลุ่มผู้ชุมนุมในไคโรรวมตัวกันที่จัตุรัสทารี กลางกรุงไคโร จากพันเป็นหมื่น และจากหมื่นเป็นแสน และจากแสนก็มีประชาชนเรือนล้านอยู่ที่จัตุรัส รัฐบาลพยายามปราบปรามด้วยการให้ทหารเข้าไปสลายการชุมนุม แต่ก็ไม่เป็นผล จนสุดท้ายแรงกดดันมหาศาลของผู้คนนับล้าน ก็บังคับให้มูบารักต้องลงจากอำนาจ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบสมัยการปกครองของมูบารัก ที่ปกครองประเทศมานานกว่า สามสิบ ปี การลงจากอำนาจของมูบารักทำให้เกิดการขับเคี่ยวกันระหว่างกลุ่มอำนาจเดิม นั่นก็คือกลุ่มทหาร กับกลุ่มการเมืองใหม่ที่ต้องการให้มีการปฏิรูปทางการเมืองเกิดขึ้น ในช่วงเวลาอันแสนวุ่นวายนี้ ผู้มีอำนาจมากที่สุดก็คือคณะกรรมการสภาทหารบก Supreme Council of the Armed Forces หรือ เอส เอ เอฟ ที่กุมอำนาจในการรักษาการประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในการเลือกตั้งครั้งนั้น อียิปต์ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ที่เป็นประธานาธิบดีพลเรือนคนแรก ซึ่งก็คือมูฮัมหมัดคอซีนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาแห่งรัฐบาลพลเรือนในยุคเปลี่ยนผ่านนี้ สถานการณ์ทางการเมืองในอียิปต์ก็ไม่แน่นอน เพราะแม้จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยแล้ว แต่คณะกรรมการสภาทหารบกยังคงมีบทบาทคอยควบคุมรัฐบาลอยู่ และมีอำนาจต่อรองที่สูงมาก ผู้นำคนสำคัญของกลุ่มนี้คือมูฮัมหมัดฮุสเซน ตันตาวี ซึ่งถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างกลุ่มทหารที่เป็นตัวแทนอำนาจเดิม กับกลุ่มของประธานาธิบดีที่เป็นกลุ่มอำนาจใหม่ ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน และต่างฝ่ายต่างก็พยายามลดบทบาทของแต่ละฝ่ายลง ในที่สุด รัฐบาลก็ได้ปลดตันตาวี ผู้นำทหารบกออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และแทนที่ด้วยอัล-ซีซี ทหารหนุ่มไฟแรงให้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ พร้อมกับประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่า อัล-ซีซี เป็นทหารที่เข้ากับแนวทางการปฏิวัติของประชาชนได้ สำหรับอัล-ซีซีนั้นนะครับ เป็นทหารหน้าใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในวงโคจรอำนาจของระบบมูบารักเลย เขาไม่ใช่แกนนำหรือทหารที่ได้รับผลประโยชน์สำคัญของมูบารัก และไม่ใช่ทหารที่มีส่วนร่วมในการรักษาการอำนาจในยุคเปลี่ยนผ่านของ เอส เอ เอฟ ดังนั้นรัฐบาลจึงไว้วางใจให้เขาเข้าสู่อำนาจในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเอามาคานอำนาจกับกลุ่มทหารเดิมที่พยายามตั้งตัวกลับมาอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คอซีคิดไม่ได้เป็นตามที่เขาคาด การดึงเอาอัล-ซีซีทหารหนุ่มไฟแรงหน้าใหม่ที่เชื่อได้ว่าจะเป็นการลดบทบาทของกลุ่มอำนาจทหารเก่าของมูบารักลง แต่กลับกลายเป็นว่าอัล-ซีซีได้กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ของกลุ่มเครือข่ายอำนาจเดิม เครือข่ายมูบารักเข้าหาตัวอัล-ซีซี และในท้ายที่สุด อัล-ซีซีก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของกลุ่มอำนาจเก่าที่ได้เสียอำนาจไป และในท้ายที่สุดนะครับ เขาก็ได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของคอซี และนำพาระบอบทหารกลับเข้าสู่การเมืองของอียิปต์อีกครั้ง โดยการทำรัฐประหารโค่นล้มอำนาจของคอซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือเพียงแค่สองปีหลังจากสังคมอียิปต์ได้รู้ซึ้งถึงคำว่าประชาธิปไตย โดยภายหลังการรัฐประหารในครั้งนี้นะครับ อัล-ซีซีให้เหตุผลทำนองว่าเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และป้องกันไม่ให้อียิปต์กลายเป็นรัฐอิสลาม ในช่วงแรกของการรัฐประหาร อัล-ซีซีให้แอรีมันชัวเป็นรักษาการของประธานาธิบดีชั่วคราว จนกว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้น ซึ่งในการเลือกตั้งนั้นมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้น อัล-ซีซีได้สมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี ก่อนจะกวาดชัยชนะอย่างถล่มทลาย ไปด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในฐานะประธานาธิบดีทหาร อัล-ซีซีมีพันธกิจหลักสามประการ ประการแรกคือการทำให้กลุ่มทหารกลับเข้ามามีอิทธิพลในประเทศอีกครั้ง ประการที่สองคือการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และประการสุดท้ายคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประเทศที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน สำหรับภารกิจแรกนะครับ อัล-ซีซีประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงภายหลังการรัฐประหาร เพราะในการทำการรัฐประหารครั้งนี้ เขาสามารถเอาทหารรุ่นพี่รุ่นน้องเข้ามาเป็นรัฐมนตรี หรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อย่างอิสระ รวมทั้งยังทำให้ทหารบางกลุ่มกลับเข้ามามีบทบาทต่อรัฐวิสาหกิจต่างๆอีกครั้ง ทหารเหล่านี้บางกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มอำนาจเดิมของมูบารัก แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะมีทหารกลุ่มใหม่ร่วมอยู่ด้วย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม การขึ้นมาของ อัล-ซีซี ทำให้เงาทหารในกระทรวงหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆอีกครั้ง สำหรับภารกิจที่สอง หรือการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ในช่วงสมัยประชาธิปไตยอันแสนสั้นนะครับ เต็มไปด้วยการประท้วงและการปะทะของมวลชนจำนวนมาก ทั้งฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย ฝ่ายสนับสนุนรัฐอิสลาม และฝ่ายไม่ชอบรัฐบาลของคอซี สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความวุ่นวายตามท้องถนน และสร้างความเหนื่อยหน่ายใจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ รวมทั้งยังกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว อันเป็นแหล่งรายได้หลักของอียิปต์อีกด้วย เพื่อรักษาความสงบตามแบบฉบับของทหาร อัล-ซีซีและองคาพยพมองว่าการประท้วงเป็นภัยต่อความมั่นคง ดังนั้นจึงห้ามการประท้วง ห้ามการรวมกลุ่มโดยไม่แจ้งเหตุแก่เจ้าหน้าที่รัฐ ใครก็ตามที่ละเมิดกฎระเบียบเหล่านี้ จะต้องถูกลงโทษอย่างร้ายแรง ตั้งแต่การปราบปรามอย่างรุนแรง การขังคุก ไปจนถึงการประหารชีวิต ภัยคุกคามสำคัญของรัฐบาลคือกลุ่มฝ่ายค้าน ซึ่งกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่มภราดรภาพมุสลิม อันเป็นกลุ่มการเมืองเดิมของอดีตประธานาธิบดี และเป็นแกนนำสำคัญในการประท้วงต่อต้านรัฐประหาร อัล-ซีซีได้ทำการสั่งปราบปรามการประท้วงอย่างเด็ดขาดด้วยอาวุธสงคราม อันเป็นผลทำให้มีการสังหารหมู่ผู้ประท้วงกว่า แปดร้อย คนกลางกรุงไคโรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งยังมีการประหารชีวิตนักโทษทางการเมืองมากกว่าร้อยคนตลอดสมัยของเขา และภารกิจลำดับสุดท้ายก็คือ การฟื้นคืนเศรษฐกิจของอียิปต์ให้กลับมาอีกครั้ง โดยประเทศอียิปต์นั้นนะครับ ได้ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยของมูบารัก เรื่อยมาจนถึงสมัยของรัฐบาลพลเรือนของคอซี ที่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องได้ ผู้คนชาวอียิปต์มีอัตราว่างงานที่สูงมาก ค่าเงินเฟ้อเองก็สูงไม่ต่างกัน ผู้คนมีปัญหาของความยากจน และแทบไม่มีโอกาสทางเศรษฐกิจเลย รากฐานของปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจากสภาพสังคมพื้นฐานของอียิปต์เอง สำหรับประเทศอียิปต์แม้จะมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่พื้นที่ร้อยละเก้าสิบก็เป็นทะเลทราย ผู้คนอียิปต์ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์และสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์เท่านั้น ซึ่งพื้นที่แถบนี้คิดเป็นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด แต่กลับมีประชากรอาศัยอยู่มากกว่าร้อยล้านคนในพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แห่งนี้ สภาพการแบบนี้ทำให้อียิปต์มีทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือพลังงานไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศ และต้องซื้อทั้งทรัพยากรอาหารและพลังงานเข้ามาทดแทน ทำให้รายจ่ายของประเทศเพิ่มสูงขึ้น สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของอัล-ซีซีนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างจากผู้นำเผด็จการทหารรุ่นก่อน ก็คือยังมีการพึ่งพาเทคโนแครตและกลุ่มทหารในการประคองเศรษฐกิจเอาไว้ โดยให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐาน โดยในสมัยของอัล-ซีซี รัฐบาลพยายามเพิ่มรายได้ของผู้คนโดยการสร้างเมกะโปรเจกต์ขนาดยักษ์ เพื่อที่จะทำให้ชาวอียิปต์ชั้นล่างได้มีงานทำ เช่นโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ โครงการสร้างเมืองหลวงนิวไคโรกลางทะเลทราย หรือโครงการปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐาน และขุดคลองสุเอซสายใหม่ขึ้นมา โดยทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อจ้างชาวอียิปต์เข้าสู่ตลาดแรงงาน แต่อย่างไรก็ตาม โครงการเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล และไม่ได้คาดการณ์ว่าจะได้รับผลตอบแทนกลับมา ผลที่ได้ก็คือ อียิปต์ต้องกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ จำนวนมหาศาล และมีหนี้แทบจะชนเพดานหนี้ของประเทศเลยทีเดียว เศรษฐกิจอียิปต์ในยุคของอัล-ซีซี จึงไม่ได้ดีขึ้นไปกว่ายุคก่อนหน้านั้นเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญก็คือ การเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทหารควบคุมรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนต่างๆ ก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อการลงทุนจากต่างประเทศ สื่อต่างชาติหลายสำนักนำเสนอว่าการลงทุนในอียิปต์เป็นเรื่องที่เลวร้าย เพราะจะเจอกับทหารอียิปต์ที่จะเข้ามาควบคุม หรือขอใช้เอกสิทธิ์ส่วนแบ่งได้ทุกเมื่อ ประกอบกับภาครัฐให้ความสำคัญกับการจ้างงานผ่านเมกะโปรเจกต์ของรัฐ ทำให้ไม่สามารถพัฒนาหรือสร้างรายได้จากแหล่งอื่นได้ ภาคเอกชนของอียิปต์ที่อยู่ภายใต้เงาของทหารจึงไม่เคยฟื้นตัวหรือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้เลย ด้วยเหตุนี้อัล-ซีซีจึงใช้วิธีที่สองในการแก้ไขปัญหา นั่นคือการขอเงินสนับสนุนจากชาติพันธมิตรครับ โดยหลังจากอัล-ซีซีขึ้นสู่อำนาจ อัล-ซีซีก็ได้ติดต่อและเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับชาติต่างๆ โดยเฉพาะอเมริกาและรัสเซีย ด้วยสภาพภูมิรัฐศาสตร์ที่มีคลองสุเอซอันเป็นเส้นทางการคมนาคมสำคัญอยู่ ทำให้อียิปต์มีเรื่องต่อรองที่ค่อนข้างสูงมาก อัล-ซีซีพยายามเสริมสร้างสัมพันธ์กับสหรัฐเพื่อทำให้ภาคการส่งออกของอียิปต์เติบโต ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนรัสเซียเพื่อซื้อเข้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากรัสเซียอีกด้วย ในขณะเดียวกันในโลกอาหรับ อัล-ซีซีก็ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรโลกอาหรับนิกายซุนนี อย่างซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ การสร้างพันธมิตรเหล่านี้เป็นเงินทุนสำคัญที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของอียิปต์เอาไว้ ซึ่งบทบาทในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศนั้น อัล-ซีซีให้ความสำคัญกับกลุ่มทหารและกลุ่มเทคโนแครต ว่าพวกเขาจะทำให้เศรษฐกิจอียิปต์ดีขึ้นได้ โดยลดบทบาทของนักการเมืองลงไป เพราะสำหรับอัล-ซีซีมองว่าพวกนักการเมืองนั้นฉ้อฉลและอันตราย ซึ่งก็เป็นมายาคติโดยทั่วไปของชาติต่างๆที่มีทหารเข้ามาควบคุมอำนาจ โดยสำหรับอัล-ซีซีนะครับ เขามองว่านักการเมืองนั้นไร้ความสามารถ และพยายามหาทางทุจริตคอร์รัปชันเพื่อความมั่งคั่งของตัวเองโดยตลอด ดังนั้นในช่วงแรกของการปกครองของอัล-ซีซี เขาจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเมืองในรัฐสภา และพยายามทำให้สภาอ่อนแอด้วยการสนับสนุนหลายพรรคการเมือง แต่ปรากฏว่าความอ่อนแอของรัฐสภาได้ส่งผลกระทบหลายอย่างกลับมาที่ตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นโครงการหลายอย่างที่ล่าช้า รวมถึงความไม่เป็นเอกภาพ ก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐในรัฐสภา สิ่งเหล่านี้สร้างความปวดหัวให้กับอัล-ซีซีในช่วงต้นเป็นอย่างมากครับ สุดท้ายในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซีซีก็ต้องปรับท่าทีด้วยการสนับสนุนพรรคการเมืองสายอนุรักษ์นิยม อย่างพรรคอนาคตของชาติ Nation Future Party ซึ่งเป็นพรรคที่ได้รวบรวมเหล่านักการเมืองผู้สนับสนุนมูบารัก และระบบทหารเข้าไว้ด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตาม ภายในพรรคแห่งนี้ก็แบ่งเป็นสองขั้ว และขั้วหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนซีซีที่มีชื่อว่า New Youth Project หรือ เอ็น วาย พี ซึ่งอัล-ซีซีวางแผนไว้ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่จะเป็นฐานทางการเมืองของเขาในอนาคต และในสมัยของอัล-ซีซีนี่เองนะครับ ก็เป็นสมัยที่สื่อมวลชนมีเสรีภาพที่ตกต่ำที่สุด เพราะอัล-ซีซีควบคุมทั้งสื่อระดับชาติและระดับท้องถิ่นเอาไว้ทั้งหมด สื่อไหนที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเขาตรงๆ ก็จะถูกสั่งปิด รวมทั้งผู้คนในโลกโซเชียลยังสามารถถูกจับได้ทุกเมื่อหากมีการแสดงความคิดเห็นต่อต้านท่านผู้นำ รายงานจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่มนะครับ ให้ความเห็นตรงกันว่า อัล-ซีซีได้จับคนที่เห็นต่างทางการเมืองมาตลอด สิบ ปีในสมัยของเขาไปมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน โดยมีการสร้างเรือนจำขนาดใหญ่คุมขังผู้คนแยกเฉพาะอีกสองที่ในสมัยของเขา นี่ยังไม่รวมว่ายังมีการประหารชีวิตผู้เห็นต่างทางการเมืองอีกนับไม่ถ้วนในสมัยเขาอีกด้วย และทั้งหมดนี้แหละครับ คือเรื่องราวของอัล-ซีซี ฟาโรห์แห่งไอยคุปต์ ผู้ปกครองคนปัจจุบันของอียิปต์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ